เนื่องด้วยใกล้วันฮาโลวีนแบบนี้ เราจะมาสร้างเกมผีกัน สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน Roblox Studio แม้แม้แม้คงจะคิดถึงผมไม่มากก็น้อย
ใครคิดถึงอ่ะ
จะคิดถึงหรือไม่คิดถึงก็ช่างเถอะฉันกลับมาก็พอแล้วไม่ใช่เหรอเนื่องด้วยโอกาสดีที่ใกล้วันฮาโลวีนแบบนี้ ผมก็เลยจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บให้คุณผู้ชมที่ชื่นชอบเล่นเกมผีบน Roblox หรือว่าอยากจะริเริ่มทำเกมผีบน Roblox นั่นเอง และหัวข้อของเราในวันนี้นั่นก็คือ Local Script และ Script นั่นเอง part นี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง Local Script และ Script พร้อมใช้ Event Touch ของ part เพื่อเสกผีโผล่มาหลอกเรานั่นเอง เอาล่ะผมคิดว่าคุณผู้ชมคงจะสร้าง map เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจ map ของผมหรอกนะ มีแค่นี้ก็พอแล้ว
ว้า
เอาล่ะสิ่งที่เราต้องการในวันนี้นั่นก็คือ dummy ที่มาจาก Rig Builder และ part ที่สร้างได้จาก Roblox ทันทีเลย แน่นอนลำดับถัดไปสคริปต์และ Local Script นั่นเอง ซึ่งเราจะสร้างสคริปต์ใส่ใน part ที่เราสร้างมา เปลี่ยนชื่อเป็นหนองพาร์เตอร์ <laughs> ส่วน Local Script เราจะสร้างใน Starter Player Script นั่นเอง ซึ่งความแตกต่างระหว่าง Local Script และ Script นั้น Local Script มีหน้าที่ส่งข้อมูลจากผู้เล่นทั้งการเคลื่อนไหว การมองเห็น รวมไปถึงการกระทำต่างๆ แต่ถ้าหากว่าไม่มีอีเวนต์เชื่อมต่อ การกระทำเหล่านั้นก็จะไร้ความหมาย เพราะมีแต่เราเท่านั้นที่เห็นอยู่ฝ่ายเดียว ส่วนสคริปต์ทำหน้าที่รับข้อมูลจาก Local Script เพื่อนำสิ่งที่ผู้เล่นส่งข้อมูลมานั้น ประมวลผลออกมาเป็นผลลัพธ์ คราวนี้เซิร์ฟเวอร์และผู้อื่นจะเห็นข้อมูลของเราด้วยเช่นกัน ท้ายที่สุดตัวเชื่อมต่อหรืออีเวนต์ของเรานั้นจะมาจาก part ที่เราเตรียมไว้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเขียนสคริปต์ในส่วนของสคริปต์ก่อน ในอนาคตเราค่อยมาเสริมที่หลังอีกที และนี่คือการอธิบายคร่าวๆระหว่าง Local Script และสคริปต์ฉบับลุงพี หากคุณผู้ชมท่านใดอยากจะเสริมสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เอาละหลังจากที่ฟังผมพล่ามไปเกี่ยวกับ Local Script และสคริปต์เดี๋ยวเราจะมาเขียนกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเราจะเขียนสคริปต์ในส่วนของน้อง part ของเรา สร้างตัวแปรขึ้นมานั่นคือ local แล้วก็ตั้งชื่อว่า np นั่นคือน้อง part นั่นก็คือ script parent สคริปต์มันแล้วก็ตัวพ่อแม่มันเอง คราวนี้เราจะใช้อีเวนต์ของเรานั่นก็คือ event touch ของ part นั่นเอง np touch connect แล้วก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมา แน่นอนว่าตอนนี้เราสร้างฟังก์ชันของเราขึ้นมาแล้ว แต่มันจะทำงานยังไงล่ะ นั่นเป็นคำถามที่ดี เห็นรูเล็กๆที่มันว่างอยู่ไหม เราใส่อะไรไปก็ได้เอาเป็นฮิตแล้วกัน ดูซิว่าถ้าเกิดผมเข้าไปในเกม แล้วให้มัน print hit ตัวนี้ดู ดูซิว่า output ตรงข้างล่างของผมเนี่ย มันจะบอกว่าอะไร ดูซิดูซิดูซิ โอ้โห นี่ไง นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว ขาซ้ายขาขวา humanoid root part ขาซ้ายขาขวา ขาซ้ายขาขวา เรียบร้อย แสดงว่าตัวฮิตที่อยู่ข้างในฟังก์ชันตัวนี้ มันได้ค่าอะไรก็ตามที่แตะตัวมันนั่นเอง และลำดับถัดไปเดี๋ยวเราจะเอาผีตัวนี้โผล่ออกมาตรงบริเวณที่เราวาง part เอาไว้ ซึ่งแน่นอนเราจะปล่อยให้ผีตัวนี้มันยืนท่ามกลางตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเขารู้ว่าตรงนี้มันมีผีใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเราต้องเอาตัวผีตัวนี้ไปซ่อนก่อน หรือว่าเก็บไว้ใน replicated storage เอาละนี่นะ dummy นะตั้งชื่อไว้เลย ghost ไปใส่ใน replicate ผมเรียบร้อย มาเรากลับมาที่สคริปต์ของเราต่อ จากนั้นเราต้องเขียนอะไรเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้มีการ error เกิดขึ้น ก่อนอื่นผมอยากจะเน้นย้ำว่าสิ่งที่ผมได้ค่ามานั้นมันต้องมีค่านะอ่าก็ฮิตไปไม่ใช่เท่ากับ nil แน่นอนว่าใครที่เคยเรียนคณิตมาคงจะคุ้นหูกับคำว่าตรรกศาสตร์จริงเท็จเท็จจริงจริงเท็จเท็จจริงจริงจริงเท็จเท็จเท็จและไอ ตัวพ่อแม่ของมันเนี่ยต้องมีค่าด้วย หลังจากเรามีตัว condition เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเสกผีขึ้นมาเลย จะทำแบบเวอร์ชั่นที่ง่ายที่สุด ก่อนอื่นเราต้องสร้าง debounce ขึ้นมาก่อน ถ้าถามว่า debounce คืออะไรมันไม่ใช่ debounce rebound หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับบาสเกตบอล ซึ่ง debounce ตัวนี้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ป้องกันเพื่อไม่ให้โค้ดตัวนี้เนี่ยทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อผู้เล่นโดน part หนึ่งรอบก็ถือว่าไอตัว debounce เนี่ยจะถูกปรับเป็นจาก true เป็น false เพื่อไม่ให้มีการผีโผล่มาหลาย ๆ ครั้งนะครับ เดี๋ยวหัวใจวายตายกันพอดี เราต้องเน้นย้ำ debounce ก่อน ก็คือถ้าเกิด debounce เป็น true อยู่ให้เป็น debounce เป็น false จากนั้นเราจะทำการ copy หรือว่าเสกผีอัญเชิญผีของเรามานั่นเอง แต่ผีของเราเนี่ยเราถูกเก็บเอาไว้หรือว่าฝากไว้ใน replicate storage นะครับ วิธีที่เราจะดึงมันมาใช้เนี่ยเราก็ต้องใช้คำสั่งของ Roblox นั่นก็คือ colon แล้วก็ clone นั่นเอง เอาล่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะสร้างตัวแปรแล้วก็เขียน ghost แล้วก็หาตำแหน่งที่ผมซ่อนหรือว่าฝากเจ้าผีไว้นั่นก็คือ game replicated storage แล้วก็ ghost เสร็จแล้ว colon แล้วก็โคลน ซึ่งตัวโคลนนี้จะทำการ Copy เนื้อหาที่เราฝากเอาไว้ใน Replicate Storage แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่โคลนมันเนี่ย แล้วทำการสร้างให้มันโผล่ออกมาข้างหน้าเรานี้ แล้วครั้งต่อไปที่เราจะเรียกใช้งานมันเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเรียกใช้งานมันได้ เพราะว่าเราเปลี่ยนพ่อแม่ให้มันไปอยู่ข้างนอกแล้ว เพื่อให้ผีโผล่มาตรงบริเวณ part นี้ เรากลับมาดูที่สคริปต์อีกรอบ โอ้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันมีอะไรโผล่มาเยอะแยะ ในส่วนของบรรทัดที่ สิบสี่ เป็นการเน้นย้ำว่าสิ่งที่โดนหรือว่าแตกของ part นั้นๆเนี่ยต้องเป็นผู้เล่นหรือว่าพบกายหยาบของเรานั่นเอง เราจึงใช้ฟังก์ชันของ Roblox นั่นก็คือ colon find first child ซึ่งเป็นการตามหาโดยใช้ค่า string หรือว่าค่า text ของเรานั่นเองว่ามี humanoid ไหม และก็มี humanoid root part หรือเปล่า หากเจอในบรรทัดที่ สิบห้า คุณจะเห็นได้ว่าลุงพีได้ทำการย้ำอีกรอบหนึ่งว่า ถ้าเจอแล้วต้องไม่ใช่ผีแน่นอน หลังจากนั้นก็เริ่ม debounce ของเราต่อได้เลย ในส่วนของบรรทัด ยี่สิบสอง หลังจากที่เราโคลนผีไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการให้มันโผล่มาบริเวณ part ที่เราสร้างไว้นั้น เราจึงต้องปรับ position C frame ของตัวละคร Ghost เนื่องด้วยผีของเรานั้นถูกมัดรวมเข้าไปอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน เรียกว่าโมเดล ซึ่งในโมเดลนี้ primary part ของมันคือ humanoid root part การที่จะให้ทั้งกลุ่มก้อนโมเดลนี้ที่อยู่รวมกันปรากฏตัวพร้อมกันนั้น เราจึงต้องใช้คำสั่งนี้นั่นก็คือ colon set primary part C frame แล้วก็ตามด้วย น้อง part C frame ของเรา และคูณด้วย C frame ใหม่ของเราตามจำนวนนี้ ถ้าถามผม C frame คืออะไร C frame ย่อมาจาก coordinate frame นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่อธิบายโครงสร้าง สาม มิติของ position สาม position นั่นก็คือแกน x แกน y แกน z งงใช่ไหมตอนแรกผมก็งง ทุกวันนี้ผมงงอยู่ไหมผมก็ยังงงอยู่ แต่เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆก็ไม่งงแหละโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่ามันได้ผลไหมอ่าเรียบร้อยใช้ได้ผลแล้ว สุดยอดไปเลย เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูสคริปต์อีกรอบหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะจากไปสำหรับ part นี้ ซึ่งแน่นอนหลังจากที่ผีปรากฏตัวโผล่ขึ้นมาแล้ว ในบรรทัดต่อไปบรรทัดที่ ยี่สิบห้า ลุงพีได้ใช้ game debris add item ซึ่ง debris นี้เป็นการเรียกใช้ service เพื่อให้ Roblox ลบข้อมูลที่เราต้องการและตั้งเวลาไว้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าลุงพีต้องการที่จะให้ลบ ghost และเวลากี่วินาที และท้ายที่สุดของเราบรรทัดที่ ยี่สิบแปด คุณจะเห็นได้ว่าลุงพีทำการเรียก debounce กลับคืนมาอีกครั้ง เพื่อให้ฟังก์ชันนี้ใช้งานได้ ถือว่าวันนี้จบลงไปด้วยดีนะครับสำหรับการทำเกมผี part แรกของเรานั้นยังใช้สคริปต์กันอยู่เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาส่วนของ local script แล้วก็ทำส่วนที่เหลือของเกมผีกันบ้างนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Roblox Studio คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันบอกกันมาได้นะฮะเพราะว่าตอนนี้ลุงพีก็ยังทำหลายโปรเจกต์ทำงานหลายอย่างโอ้งานรัดตัวกันหมดแล้วนะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบนะครับผมถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลย แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับลุงพีใน Roblox Studio ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Hands up higher, higher, higher. We raise our hands up to the sky. Higher, higher. We raise our hands up to the sky. Oh yeah. A celebration of what's to come. A better future. We'll see it done.